ขณะนี้นั่งรถเปิดประทุนนะครับผม เปิดประทุนนะครับ คันนี้คันนี้ คันนี้รถเปิดประทุนนะครับดูเส้นทาง เลาะวันนี้วันนี้เอ่อ มีการรับปริญญาที่สุราษฎร์ เลาะเส้นทางแล้วเลาะเส้นทางนะครับเข้าทางนารายานะครับ หมู่บ้านนารายานะครับ ไป ถนน ชนเกษมนะครับผมเส้นนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ ตอนนี้เส้นนี้ก็ตอนนี้ ผ่าน ซูเปอร์ชิปนะครับซูเปอร์ชิปแล้วก็เจอโกเฟสซ้ายมือเมื่อก่อนเป็นแฟมิลี่มาร์ท ตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับ ก็แถวนี้ มีโกเฟส ซูเปอร์ชิปแล้วก็แฟมิลี่มาร์ทนะครับแล้วก็เซเว่นแข่งกันนะครับ เปิดแข่งกันเลยนะครับนี่แฟมิลี่อยู่ฝั่งนี้ นานๆได้นั่งรถเปิดประทุนครับลมพัดสบายมากครับดูครับบรรยากาศ นะครับถนนเส้นเล็กๆนะครับ ถนนเส้นเล็กๆนะครับ นั่งกัน อากาศดีลมดีครับ บรรยากาศสุราษฎร์ธานีนะครับ บรรยากาศเส้นทางเลาะ ออกวัดโพสามหนึ่งสุราษฎร์นะครับ เส้นนี้นะครับเมื่อก่อนเป็น เป็นเส้นใหม่นะครับเมื่อก่อนเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญนะครับเริ่มเจริญ มีมีมีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน หลายหมู่บ้านนะครับตอนนี้นะครับ เรียกว่าห้องพักก้านกล้วยนะครับสองร้อยสี่สิบนะครับ นี่เขาทำอาคารใหม่นะครับ สามห้องนะครับ ขี่รถผ่านเลยครับ นี่ตอนนี้นั่งบนรถเปิดประทุนนะครับสบายใจมากครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับลมดีนะครับ เดี๋ยวเอา เอา สีธดาเทรดดิ้ง นี่มาผ่านบ้านอาจารย์นะบ้านอาจารย์ทำอยู่ฮะสิบปีแล้วครับยังไม่เสร็จเลยครับหลังนี้ครับ ทำอยู่สิบปีนะครับยังไม่เสร็จ น่าเอ็นดูครับ เรื่องมากครับเรื่องมาก ผู้รับเหมายอม ผ่านร้านนางแอนนะครับนางแอน นางแอนก็เป็นที่ พวกมากกกกเด็กกกเด็กก็เรียกกกเด็กนะครับนางแอนนี่ครับ พวกเด็กชายลงชายลายเยอะนะครับ แต่ผมไม่นิยมผมไม่นิยมนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่นิยมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอ ผ่านร้านอาหารนะครับ ชื่อร้านอะไร ทองหล่อทองหล่อนะครับทองหล่อนะครับร้านทองหล่อ นะครับร้านนี้ครับกลางคืนนะครับที่เที่ยวนะครับ ร้านทองหล่อนะครับแล้วก็ขึ้นสะพาน นะครับ ขึ้นสะพานไม่รู้ว่าเป็น ผมจำไม่ได้แล้วเรียกคลองในคลองอะไร ครับ บรรยากาศริมถนนนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับนานๆครั้งนะครับได้มีโอกาสได้นั่งรถเปิดประทุนนะครับ นี่ร้านนี้ ที่เพิ่งผ่านมาเป็นร้านดอกไม้นะครับเป็นลูกค้าผมเองร้านดอกไม้นะครับซ่อมตู้แช่ตู้เย็นอยู่ ซ่อมแอร์อยู่นะครับ นี่วัดโพสามหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเส้นเจอเส้นเมนนะครับ เจอเส้นเมนก็คือ เมนเส้นในลึกนะครับนี่เส้นในลึก เส้นในลึกเดี๋ยวออกเอ่อ แยกในลึกนะครับตัดใหม่นะครับ แยกตัดใหม่นะครับสุราษฎร์ธานีครับ มะพร้าวเยอะนะครับมะพร้าวเยอะ ลอตเตอรี่ก็มากครับ เจอแยกในลึกนะครับเมื่อกี้ผ่าน Up to you สไปคอมสไปคอมเป็นร้านซ่อมคอมนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วก็มาเจอแยกในลึกนะครับ แยกในลึก ในลึกตัดใหม่ วะ
โรงแรมไป อยู่ผาราที่อยู่กับปีอะ
อยู่ก่อนถึงสตรี อยู่ในซอยโอทูอัน
ไปที่จังหวัดจังหวัดใช่ไหม
จงเซม สะเทินนั่น นี่เส้นในลึกตัดใหม่นะครับ วันนี้งานรับปริญญานะครับ ในเมืองไม่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยติด ก็ องค์พานะครับเข้ามามอบ ปริญญาที่ ราชภัฏสุราษฎร์นะครับ ขอจบการ ไล่ก่อนนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับนายช่างซ่อมได้กันด้วยนะครับ